ไอซ์แฟนหนุ่มแอร์ภัณฑิลาหน้าเหมือนธันวาจนแทบแยกไม่ออก ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวแล้วจ้าสำหรับแอร์ภัณฑิลาฟูกิน ที่ก่อนหน้านี้แฟนหนุ่มรุ่นน้องไอซ์ได้คุกเข่าขอแต่งงาน และตอนนี้ก็ควงแขนกลับไทยแล้วจ้า หลังจากที่ได้พักผ่อนหย่อนใจกัน บอกเลยค่ะว่าตั้งแต่เปิดตัวได้มีเซอร์ไพรส์ข่าวดีนี้ไปแล้ว ก็ได้เห็นโมเมนต์หวานๆอยู่บ่อยครั้งล่าสุดสาวแอร์ได้โพสต์ภาพคู่ผ่านอินสตาแกรมระบุแคปชั่นว่าฉลองปีใหม่กันไปจนแก่นะเจ้าหนวดอย่าดื้อให้มันมากขอบคุณที่รักนะคะ งานนี้ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงแห่แซวแต่ชาวเน็ตขอหลุดโฟกัสความน่ารักของทั้งคู่ ไปทักเรื่องใบหน้าของหนุ่มไอซ์ที่มองแวบแรกนึกว่าพระเอกหนุ่มชื่อดังธันวาสุริยะจักรจะเหมือนขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า